ถามว่ามันจะลงไปขนาดนั้นไหม ถ้าลงไปขนาดนั้นอ่ะ ผมว่ามีอะไรหลายอย่างให้คิดเลยแหละ ถ้าสำหรับผมตอนนี้ถ้าเกิดผมไม่มีของอ่ะ ผมค่อยๆเก็บ ผมมองว่ามันมี long term holder เยอะ มันมีคนที่ถือแบบไม่คิดจะขายเยอะ แล้วเราเห็น supply ถูกดึงออกค่อนข้างมาก เราเห็นแรงซื้อดึงออก ดึงออก ดึงออกตลอดเวลา ถูกไหมครับ มันดึง supply ออกแล้วไปเก็บ ดึงออกไปเก็บ เราเริ่มเห็นคนที่บอกว่าจะเก็บ Bitcoin ยันให้ลูกให้หลานเนี่ยเยอะขึ้นมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีแรงซื้อเข้ามาแรงๆ เช่นไม่รู้อะทรัมป์อาจจะพูดอะไร หรือเฟดอาจจะเริ่ม inject เงินไหลเข้ามา QT ปิดเลิกหมดแล้ว เงินพุ่งเข้ามาเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะไม่มีคนขาย เขาจะไม่ยอมขาย เขามองว่ามันจะไปได้อีก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะอั้น แล้วราคามันอาจจะพุ่งได้แบบแรงแบบมากๆ ตอนนี้มันอยู่ในจุดที่อั้นนะฮะ อยู่ในจุดที่คนดึงแล้วเก็บ ดึงแล้วเก็บ
Follow the money.
มีหลายมุมมองที่ก็มองว่ารอบนี้น่าจะหลุดไป 70,000 กว่า แปลว่ามันก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะอาจารย์
คือคนที่เขามอง 70,000 กว่าเขามองเทคนิคอลเพราะว่าถ้ามันหลุดจากตรงเนี้ย มันหลุดจาก support ตรงเนี้ย support อีกทีนึงอ่ะมันอยู่ประมาณ 70,000 นิดๆเลยเนาะก็คือ support ใหญ่อะเนาะมันอยู่แถวๆ 70,000 71,000 72,000 แถวนั้นเลย ถ้าดูจากชาร์ตที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้ แต่ถามว่ามันจะลงไปขนาดนั้นไหม ผมไม่ทราบเนาะไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าลงไปขนาดนั้นอ่ะ ผมว่ามีอะไรหลายอย่างให้คิดเลยแหละเนาะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยรอบที่แล้วถ้าจำได้ช่วงประมาณสักมีนา มันก็ลงไปแถวแถว support แถวๆนั้นแหละ 78,000แต่ยังลงไม่ถึง 72,000อยู่แถว 78,000เนาะแล้วก็มันมีgap หนึ่งที่เปิดไว้อยู่แถว 76,000 77,000 78,000เนาะแต่ว่าเอาเป็นว่าสำหรับผมอะผมมองว่าณข้อมูลที่เห็นนะตอนเนี้ย ถ้าทุกอย่างไม่ได้ลากยาวมากๆอะผมว่าอาจจะไม่ขนาดนั้นเนาะแต่ว่าก็ไม่แน่นอนเหมือนกันครับแล้วถ้าสำหรับผมตอนนี้ถ้าเกิดผมไม่มีของอ่ะผมค่อยๆเก็บ ไม่ได้แบบว่าต้องรีบแบบเก็บแบบ เก็บอะฮะคือค่อยๆเก็บไปเพราะว่าช่วงนี้ผมมองว่ามัน ก็น่าสนใจ ครับแต่ต้องติดตามข่าวนะฮะว่า แบบเฟดว่ายังไงต่อ หรือแบบ government ตัว TGA เมื่อกี้เริ่มไหลออกมาหรือยัง เนาะหรือว่าจะมองว่าตัว holder สุดท้าย long term holder ตัว permanent address เนี่ยพลิกกลับมาเททิ้งหรือเปล่าแล้วผมว่ามันก็ต้องติดตามไปด้วยไม่ใช่ว่าซื้อแล้วก็ถือไว้เฉยๆ
ค่ะอาจารย์พอพูดถึงเรื่องเฟดแล้วอาจารย์คะมองเฟดยังไงเพราะหลายคนมีหลายมุมมองว่าช่วงเดือนธันวานี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ตรงกับที่นักลงทุนเคยคาดการณ์กันไว้หรือเปล่าในมุมของอาจารย์มองยังไงคะ
ผมก็ มอง 50-50 อะฮะอย่างที่บอกคือเอาจริงๆเราจริงๆจริงๆเราไม่ทราบอะฮะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยก็น่าจะไอ้ตัวที่ผมโชว์ให้ดูอะก็เป็นน่าจะเป็นตัวบอกได้ดีที่สุดแล้วแหละไอ้ตรงประมาณสัก 60-40 เนาะตอนนี้คือเหมือนกับว่าโอกาสที่จะไม่ลดดอกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะทีนี้ มันเริ่มมาจากตั้งแต่ที่โจโรมพูดตั้งแต่รอบนั้นนะฮะแล้วก็ไหลมาเรื่อยๆเป็นกระแสแล้วก็มีคนอื่นพูดมาตามมาเรื่อยๆอาจจะยังไม่ลดนะอาจจะยังไม่ลดนะเพราะว่าเขามองว่า ตัวเลขต่างๆที่มันมีปัญหาอยู่ตอนเนี้ย มันไม่ได้เกิดจากอัตราดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นการไปลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แก้ปัญหา เนาะมันอาจจะเกิดจาก immigrant มากกว่าเกิดจากการที่ทรัมป์เนี่ยไล่พวกผู้อพยพเนาะคนที่แบบอยู่ประเทศอื่นๆในประเทศเนี่ยออกไปมากกว่า เพราะฉะนั้นการที่ทรัมป์ไล่ผู้อพยพในประเทศออกไปเนี่ยมันทำให้อะไรฮะทำให้ข้าวของมันแพงเนาะทำให้เกิดปัญหา A B C D ซึ่งการลดดอกเนี่ยมันไม่ได้ solve สิ่งเหล่านี้ เนาะเขาก็เลยบอกว่างั้นรอดูก่อนละกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างบวกกับผมเข้าใจว่ารอบนี้ข้อมูลต่างๆมันหายไปเยอะด้วยในการตัดสินใจเลยอาจจะทำให้เฟดเนี่ยเขาเรียกอะไรนะคนเรามันมีสิ่งที่เรียกว่าstatus quo bias ฮะ คืออยู่ที่เดิมดีกว่า ขยับไป เสมอ เนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นยังไงก็เอาอยู่ตัวเก่าแล้วกัน ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่ารอบนี้มันเกิด shutdown ด้วยมันเกิด government shutdown เนาะตัวเลขต่างๆมันหายไปเยอะ เพราะว่ามันเกิดการหยุด pause ของในหลายๆหน่วยงาน เนาะทำให้รอบนี้ ตัวเลขที่เฟดอาจจะใช้ในการประกอบการตัดสินใจเนี่ย อาจจะลดลงไปด้วย เนาะทำให้คนก็ยิ่งมองว่าถ้ายิ่งตัวเลขน้อยเขาก็ยิ่งไม่ขยับอยู่เฉยๆ เพราะอะไรเพราะการตัดสินใจคือทุกครั้งเนี่ยเวลาถ้าเราฟังโจโรมพูดเนี่ยเขาจะบอกว่าตัดสินใจ base บนตัวเลข economics ว่ามันเป็นยังไงบ้าง base บนหลักฐานตัวเลขเนาะซึ่งผมเชื่อว่าถ้าตัวเลขมันไม่ชัดเนี่ย เขาก็จะไม่ขยับ เพราะว่าเฟดค่อนข้าง conservative แบบ status quo คืออยู่ที่เดิม เนาะแล้วก็ถ้าจะขยับคือมันต้องแบบมันต้องมี point ให้เขาขยับจริงๆมันเป็นแบบนั้นมันไม่ได้ proactive แบบ ขยับไปก่อนขยับไปขยับไปอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่แปลกใจที่อัตรา ดอกเบี้ยที่เคยมองกันว่ามันจะลดถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ในช่วงที่เรา bull กันมากๆเนี่ย ลดลงมาเหลือแค่ประมาณสักครึ่งๆเนาะแต่ถามว่าก็ยังไม่ได้ทิ้งนะว่าเฟดอาจจะไม่ลดเฟดอาจจะลดก็ได้ เนาะเพราะว่าผมว่ามันยังมีเวลาอีกร่วมเดือนเนาะในการที่จะเห็นตัวเลขต่างๆ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกคือ ตอนนี้ถ้าไม่ลดอ่ะ มันก็ลงไม่เยอะแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันย้อนกลับมามันถอยกลับมามัน price in การลดไปเรียบร้อยแล้วเนาะเพราะฉะนั้นมันถอยกลับมาเนี่ยมันเสมือนกับมันอาจจะไม่ลดแล้ว แต่ถ้ามันลดเนี่ย gap ในการเป็นบวกเนี่ยมันค่อนข้างสูงกว่า เพราะฉะนั้นเวลาเราดูอ่ะเราไม่ได้ดู 50-50 เหมือนเราเล่นทอยเหรียญนะ 50-50 เราไม่ได้มอง 50-50 แต่เรามองว่าแล้วถ้า 50 มันติดลบอ่ะ 50 ในเชิงที่มันไม่ลดอ่ะ มันลบแค่ไหน แล้วถ้า 50 ถ้ามันลดล่ะ มันจะเพิ่มแค่ไหน ผมมองว่า มันไม่ใช่ครึ่งๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันพลิกกลับไปเป็นว่าลดอีกครั้ง ผมมองว่าตลาดมันจะ recover แรงมาก แต่ถ้าเกิดมันไม่ลด จริงๆ มันก็ โอเคก็อาจจะลงอีกนิดหน่อยแต่ว่าผมว่าซับไอ้ความไม่ลดเนี่ยมาค่อนข้างเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราดู Fed Rate นะฮะผมไม่ได้อยากให้ดูว่ามัน 50-50 ผมอยากให้ดูว่า 50 ที่มันไปในทางเนี้ยมันลบแค่ไหน 50 ในทางเนี้ยมันบวกแค่ไหน แล้วเรา weight เนาะผมมองว่าจริงๆก็ยังน่าสนใจครับ
ค่ะอาจารย์ ได้อ่านคอมเมนต์จากคุณผู้ชมนะคะซึ่งต้องบอกว่าในช่วงระหว่างที่เราไลฟ์กันนะคะคุณผู้ชมเราได้เห็นช่วงที่ Bitcoin หลุด 90,000 ลงไปแล้วแล้วก็เริ่มกลับเข้ามาณปัจจุบันนะคะอัปเดตคุณผู้ชมนิดนึงตอนนี้อยู่ที่ 90,000 กับอีก700 กว่าๆนะคะบวกลบนิดหน่อยค่ะอาจารย์ซึ่งเชื่อว่าเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันในฝั่งของโอเคมันอาจจะลงไปได้ถึงไหนในทางกลับกันค่ะอาจารย์อย่าง JP Morgan เองก็ตีว่าในอนาคตมันอาจจะไปได้ถึง 170,000 ในเวลาที่ไม่ได้ไกลมากอาจารย์มองยังไงคะ
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ผมมองว่า Q1 ปีหน้า Q2 ปีหน้าเนี่ยอาจจะเห็นอันนี้คือความเห็นส่วนบุคคลนะฮะประกอบกับ Data ที่เห็นเนาะณวันนี้ประกอบกับ Data ที่เห็นณวันนี้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเดือนหน้ามัน Data มันเปลี่ยนหรือว่ามันมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆโผล่ขึ้นมามันก็อีกเรื่องนึงเนาะแต่ว่าประกอบกับ Data แล้ววันนี้ผมมองว่าราคามันสามารถขึ้นไปได้สูงมากๆถามว่าเพราะอะไร ทั้ง Bitcoin ทั้ง Ethereum เลยถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า Supply มันถูกดึงออก เราเห็นคนหลายๆคนอย่างเช่น Saylor อย่างเงี้ยมันไม่มีขายมันต้องจนตรอกจริงๆถึงจะขายอะ ทุกวันนี้ก็คือเขาเรียกอะไร ว่าเรียกได้ว่าบ้าแล้วอะคือตัว mNAV เนี่ยปกติ mNAV ของ mNAV ก็คือเอา market cap เอาขนาดของตลาดเนี่ยหารปริมาณ Bitcoin ที่ถือเนาะปกติ mNAV เนี่ยเมื่อก่อนเขาบอกว่าอะไรนะ4 mNAV 4เนี่ยจะขายหุ้นไปซื้อ Bitcoin ตอนหลังบอก mNAV 2จะขายหุ้นไปซื้อ Bitcoin ลดแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่า4มันไม่ถึงมันเหลือ2ตอนนี้ mNAV ต่ำ1ปกติ mNAV ต่ำ1เนี่ยฮะเราต้องขาย Bitcoin กลับไปซื้อหุ้น ก็กลับมาซื้อบิตคอยน์เหมือนเดิม <laughs> เนาะคือมันสุดมันอะไรมันพลิกตัวไม่ได้แล้วอะมันกลายเป็นว่าไอ้กลยุทธ์ที่เคยวางไว้ระบบที่เคยวางไว้อะมันทำไม่ได้ สุดท้ายยังไงก็ต้องซื้อเหมือนเดิมเพราะขายไม่ได้เพราะถ้าขายปุ๊บไอ้บิตคอยน์ที่ถือไว้เละ เนาะเพราะฉะนั้น ผมมองว่ามันมี long term holder เยอะมันมีคนที่ถือแบบไม่คิดจะขายเยอะแล้วเราเห็น supply ถูกดึงออกค่อนข้างมาก เทียบกับเมื่อก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเมื่อก่อนอะเวลามันมีแรงซื้อเข้ามาแรงๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะมีคนขายออกขายออกขายออกแรงซื้อถูกซับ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 ขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมฮะมันก็จะขึ้นแหละแต่มันจะขึ้นแบบไม่ได้เห็นการขึ้นแบบแท่งใหญ่รุนแรงขนาดนั้น แต่ว่ารอบเนี้ย เราเห็นแรงซื้อดึงออกดึงออกดึงออกตลอดเวลาถูกไหมฮะมันดึง supply ออกแล้วไปเก็บดึงออกไปเก็บเราเริ่มเห็นคนที่บอกว่าจะเก็บบิตคอยน์ยันให้ลูกให้หลานเนี่ยเยอะขึ้นมากๆเนอะเริ่มเห็นบริษัทเก็บบิตคอยน์ยาวๆเนี่ยเยอะขึ้นมากๆแล้วมัน reflect จาก Data ที่ผมให้ดูเมื่อกี้ด้วยว่า Bitcoin มันถูกไหลออกไปค่อนข้างมาก แล้ว long term holder เนี่ยพุ่งปี๊ดเลยพวก permanent address เนี่ยพุ่งปี๊ดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีแรงซื้อเข้ามาแรงๆ เช่นไม่รู้อะทรัมป์อาจจะพูดอะไร หรือเฟดอาจจะเริ่มinject เงินไหลเข้ามา QT ปิดเลิกหมดแล้ว เงินพุ่งเข้ามาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะไม่มีคนขาย เขาจะไม่ยอมขายเขามองว่ามันจะไปได้อีก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะอั้นแล้วราคามันอาจจะพุ่งได้แบบแรงแบบมากๆตอนนี้มันอยู่ในจุดที่อั้นนะฮะอยู่ในจุดที่คนดึงแล้วเก็บดึงแล้วเก็บ เพราะฉะนั้น ถามว่ามีโอกาสพุ่งแบบแรงๆได้มากๆไหมผมว่ามีโอกาส เนาะเพราะว่าอย่างที่เห็นนะ supply มันถูกดึงออก เนาะแม้กระทั่งราคาเนี่ยณขณะเนี้ยเราเห็นเนี่ยตั้งแต่ตุลาเนี่ยตุลาปี23เนี่ยมัน 20,000 กว่าเอง เนาะตอนนี้มันก็ไป120,000แล้วก็ลงมา 90,000ละเพราะฉะนั้น แล้วในช่วงเนี้ยที่ supply มันยิ่งถูกดึงออกเนี่ยมันไม่แปลกเพราะว่าปริมาณมันมีจำกัดปริมาณมันมีอยู่แค่นี้เนาะ Bitcoin มันไม่ได้มีมิ้นออกมาเพิ่ม เพราะฉะนั้นในมุมผมคือเป็นไปได้ครับเป็นไปได้แสน 200,000 300,000ผมว่าเป็นไปได้หมดแหละ เนาะแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่ามันมีปัจจัยอะไรในการที่ ทำให้เงินอ่ะมันไหลเข้ามาหรือเปล่าเพราะว่าปัจจัยที่ทำให้มันพุ่งอ่ะมันพร้อมแล้วเงินมันถูกล็อกไว้หมดแล้ว เนาะแต่อย่าเกิดปัจจัยลบแรงมากๆแล้วเกิด structural ถ้าแบบนั้นอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นมันอาจจะ คนที่เคยบอกว่าจะเก็บให้ลูกให้หลานอ่ะ บริษัทที่บอกว่าเฮ้ยไม่ขายยังไงก็ถือแน่ๆ เขาอาจจะจำเป็นต้องพลิกออกมาแล้วเทออกถ้าแบบนั้นอ่ะเราน่าจะเห็นการลงแบบ ยาว นะแต่ว่าผมว่ายังไม่เห็นยังไม่เห็นภาพนั้นครับ
ค่ะอาจารย์ นอกเหนือจากที่อาจารย์พูดไปเมื่อสักครู่มีปัจจัยอะไรที่เราควรจะต้องคอยสังเกตอีกไหมคะอาจารย์
คือผมว่าถ้าสังเกตตอนนี้หนึ่งเลยคือภาพกว้างเนอะผมว่าตอนนี้คริปโตที่เป็น Bitcoin Ethereum เนี่ยมันเป็นภาพใหญ่แล้วแหละ อย่าง Ethereum เนี่ยยกตัวอย่างชัดเจนเลย Ethereum เนี่ย ตอนนี้ถูกผูกไว้กับหุ้น tech ละถ้าไปดู ตัว correlation เนาะอาจจะไปดูที่เว็บ The Block ก็ได้ดู correlation ของ Ethereum กับหุ้น tech เนี่ยไปค่อนข้างสูงมาก แล้วพอเราหุ้น tech ลงแรงๆนะ Ethereum ก็จะลงแรงมาก ทีนี้อีกอันหนึ่งที่อยากให้เห็นก็คือ ตอนนี้มีการเริ่มพูดถึงเรื่อง AI bubble เนาะว่ามันจะเกิด bubble ในหุ้น tech หรือเปล่า เกิด bubble ในหุ้นอเมริกาหรือเปล่า อันนี้ผมว่าก็เป็นอีกแรงกดหนึ่งเพราะถ้าเกิดมันเกิดเนี่ยมันไม่ได้กระทบแค่ฝั่งหุ้น tech มันพาคริปโตไปด้วยเพราะคริปโตมัน sensitive ค่อนข้างมาก อันนี้ก็อยากจะให้มองอีกอันหนึ่งว่าเฮ้ยมันเกิดไหมถ้ามันเกิด เราก็ต้องเอาอันนี้ไป factor in เข้ามาด้วย เนาะอาจจะทำให้เกิดการไหลลงระยะยาว เนาะหรือว่าเฟดไปดูซิว่าเฟดเนี่ยในปีนี้เอาไง ปีหน้าเอาไง ใครจะขึ้นมาเป็นเฟดคนใหม่ ซึ่งณวันนี้ยังเป็นบวกอยู่ ยังเป็นคนที่ทรัมป์ มองว่าบวกหรือเปล่าไม่รู้นะ เอาจริงๆอ่ะมันกระทั่งทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่า <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจแล้วว่ามันบวกหรือมันลบเนาะ <laughs> เพราะว่าตลาดมันแบบโอ้โหตลาดมันบ้าคลั่ง มากๆเนาะ รวมถึงผมว่าอยากให้จับตาอีกอันนึงคือเรื่อง QE ว่า จริงๆอ่ะเราคุยกันเรื่อง ตัว M2 Index เนาะเราคุยกันเรื่องนี้มานานแล้ว ก็คือปริมาณเงินที่มันไหลเข้ามาในระบบเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะ correlate มันจะสอดคล้องไปกับ ราคาของสินทรัพย์เสี่ยง หรือว่า market cap ของสินทรัพย์เสี่ยงเนาะทีเนี้ยรอบเนี้ยมันช้ามากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเฟดดึง เฟดพยายามดึง ไอ้ government เนี่ยอยากไปอยู่แล้ว government เนี่ยอยากจะใส่ให้เต็มที่อยู่แล้ว แต่ว่าเฟดเนี่ยดึงหมด ดอกก็ไม่ยอมลด การใช้เงินก็ให้ระวังทุกอย่างระวังหมด เพราะว่าเฟดกลัวตัวเลขต่างๆที่ทำไว้เนาะเพราะฉะนั้นรอบเนี้ย ผมเชื่อว่าสุดท้ายอ่ะ อันนี้ผมมองบวกนะ สุดท้ายเฟดก็ยังต้อง ผ่อนปลนอ่ะ แล้วก็กลายเป็นพิราบอ่ะ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ใน circle ที่เราอยู่ในโหมดที่เป็นแข็งกร้าวเนาะ เป็นโหมดแบบโหมดดึงเงินกลับเนาะ สุดท้ายเฟดก็ต้องไหลกลับมาเป็นโหมดปล่อยผ่อนเงินออก แต่ว่าแค่ว่าเขาเหมือนเขาดึงไว้อะยังไม่ยอมปล่อยออกมา คำถามคือเมื่อไหร่ อันนั้นอะเป็นช็อตหนึ่งผมว่าเป็นช็อตที่น่าจะทำให้ตลาดเนี่ย โตต่อไปได้ อีกท่อนหนึ่งก่อนที่เฟดจะกลับมาดึงเงินกลับเข้าไปอีกทีหนึ่ง ทีเนี้ยอยากให้ดูอีกนิดนึงว่าถ้ามันเกิด worst case scenario จริง ๆ AI bubble มา เศรษฐกิจมีปัญหาinflation rate กลับมาอีกครั้ง เนาะ แล้วเฟดดันบอกว่าดึงมันไว้อย่างเงี้ย แล้วพลิกกลับ เป็น tightening ก็คือกลับมาดึงเงินอีกครั้งหนึ่ง ทีเนี้ยเละแน่นอนถ้าเกิดมันเกิดแบบนี้ขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นผมมองว่าตอนนี้มันก็ยัง มีปัจจัยลบเหล่านี้ที่ถ้าเกิดมันเกิดมันจะเกิดค่อนข้างรุนแรง แต่ว่าอย่างที่บอกกลับมาว่า ผมว่าโอกาสมันยังน้อย แล้วเราไม่คิดว่าเฟด จะไปในรูปแบบนั้นเนาะรวมกับการที่มีการจะเปลี่ยนเฟดเปลี่ยนหัวใหม่ด้วย
Follow the money.